วันนี้นะคะเราอยู่ที่รายการผู้หญิงทำมาหากินนะคะวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เอมิไฮยาเอเซนเซรั่มจะมาบุกผู้หญิงทำมาหากินค่ะนี่วันนี้ก็จะได้เจอพี่แหม่มสุริพาพี่สุแล้วก็พี่หายด้วยนะคะวันนี้พี่ตั๊บได้มาคนเดียวนี่ดึงเจ้าของนะน้องแอมที่น่ารักมาด้วยนี่วันนี้เราสองสาวบุกเลยบุกเลย
ใช่ค่ะ
น้องแอมเป็นไงลูกวันนี้มารายการเป็นไงบ้างลูก
ดีอ่ะอบอุ่นนะแม่ชอบ
อบอุ่นไหมอบอุ่นไหมน่ารักไหมพูดพี่เขาน่ารักไหม
น่ารักมากเลย
นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ก็มาทำอะไรเนาะ
ดูเนี้ยดูสิเห็นไหมฉันต้องจับเขาแต่งตัวนะ
<laughs> ปกติสยืด
แล้ววันนี้ดูสิเนี่ยสวยกบดิฉันหมดเลยอ่ะดูสิ
อ้าว
ไม่แต่งอะปกติแอมไม่แต่งก็สวยแล้วนะผิวเขาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยวันนี้ดูสิให้เห็นอีกลุคหนึ่งเจ้าของอะสวยแล้วผิวดีมากเลยแอมอะสมควรแล้วแหละที่ไฮยาเอเซนส์เซรั่มเอมี่ของเขาเนี่ยนะเอมี่ตัวเนี้ยของเขาถึงขายดีอ่ะเพราะเจ้าของนี่เห็นไหมผิวหน้าเขาดีดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องแอมเนาะที่ทำแบบเนี่ยสินค้าดีๆมีคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้มาให้คนไทยได้ใช้กันดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมแฟนคลับผมพี่ตั๊กด้วยทุกคนเลยนะอย่ารีรอรีบตัดสินใจแล้วรีบคว้าไว้เลยโอกาสแบบนี้เพราะโปรเด็ดๆทั้งนั้นเลยเข้าไปในเพจเนาะเข้าไปเพจแล้วพิมพ์นะพิมพ์เลยว่าเอมี่
ใช่ค่ะ
M A M I เนี่ยสามตัวเลย A M I ไฮยาเอมี่ไฮยาแค่นั้นเองนะมีโปรเด็ดๆเข้าไปเลือกกันเลยนะขวดเดียว390โถไปหาที่ไหนได้ในช่วงแบบนี้
ค่ะ แถมด้วยแม่แถมด้วย
แล้วแถมอีก1ขวดแล้วเพิ่มอีก110
ใช่
บาทเอาไปอีก1ขวดเป็น3ขวดในราคา
500ค่ะ
นะ500อ่ะแล้วตัวเดียวจบไม่ต้องมากขั้นตอนเช้าเย็นแล้วไม่เหนอะหนะด้วยอากาศบ้าน